สวัสดีค่ะ พบกับช่องดอนสายจวด ชาแนลเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยู่จัดอยู่สวนจตุจักรมาขายของคือเก่าค่ะมื้อนี้เบิ่งแหน่ค่ำมาแล้วคนหลายหลายพุ่นน่ะหลายค่ะหลายยังเกาะแม่ค้ามานี่เบิ่งน่ะหลายยังเกาะหลายยังเกาะคน
หลายบ่มีคุณภาพ
<laughs> หลายแต่บ่ซื้อค่ะหลาย หลายแห้งหลายแต่บ่ซื้อมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะช่วงนี้มาย่างเด็กน้อยก็กำลังจับจ่ายก็บ่คือคนใหญ่เนาะเด็กน้อยวัยรุ่นหลายหลายเบิ่งค่ะมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นช่วงนี้อยู่โควิดมันก็เบื่อเนาะมันก็ย่างมาย่างเล่นกันย่างย่างบ่ซื้อนะนะเบิ่งแน่แต่ละคนบ่มีหิวหยังเลย ไม่มีหิ้วของในมือค่ะเพราะไม่มีเงินจะซื้อหิ้วนะคะตอนนี้ขายของเงียบค่ะเบิ่งแน่แต่ละร้านก็ว่าซั่นโอ้ยจัดร้านกันอลังการค่ะอลังการงานสร้างแต่ว่าคนบ่เข้าได้คนย่างนำทางนี่คนหลายบ่มื้อนี้เพิ่งสิมีอาทิตย์นี้แหละเด้อค่ะมีคนค่ะตั้งแต่โควิดรอบสามมาโอ้ยพ่อค้าแม่ค้าจมกันว่าซั่นขายของบ่ได้เนาะเงียบผู้ใดก็เงียบผู้นั้นก็เงียบผู้นี้ก็เงียบได้เปิดบิลก็ว่าดีแล้วซุมื้อนี้ย่างไปถามพ่อค้าแม่ค้านำกันเป็นได้เจ้าบ่ต้องถามได้ว่าขายได้ได้บ่ต้องถามคำเดียวเปิดบิลแล้วไปแต่ละมื้อนี่เปิดบิลแล้วยังถามกันอยู่พ่อปานนี้เนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายให้ดอนเนาะค่ะเนาะเจ้าของซ่องเพิ่นก็บ่ว่างเจ้าของซ่องเพิ่นค่าแต่ขายของอยู่ของซ่องเพิ่นบอกปันขายดีแห้งนะบ่มีเวลามาถ่ายคลิปให้ผู้อื่นมาถ่ายให้นะเบิ่งเนี่ยคนก็หลายอยู่เด้นี่อันนี้ร้านเคสค่ะนี่ร้านเคสร้อยร้อยยี่อันนี้ร้านเกิบค่ะเกิบสานเนาะนี่ร้านนี้ก็ขายดีนะคะเด้อถ้ามีต่างชาติก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะคนขายดีไม่ดีนะคะจนเอาที่มานอนหน้าร้านละค่ะนี่ขายเกิบเนาะเกิบวัยรุ่นขายดีค่ะตอนนี้แต่ตอนนี้ก็กำลังซื้อคนก็ศาสตร์นั่นละเนาะเว้าแล้วก็คือกันเบิดไปขายกันนี่มีสุยางค่ะนี่ร้านอุปกรณ์เดินป่าก็มีจตุจักรมีทุกอย่างนะคะมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบจริงๆใครอยากได้อะไรมาหาที่จตุจักรเลยเสื้อผ้ามีมือสองมือหนึ่งมือสองมีหมดรองเท้ามีมือหนึ่งมีสองมีหมดกระเป๋ามือหนึ่งมือสองมีหมดมีทุกอย่างนี่เราอิจฉาร้านนี้จังเลยร้านนี้คนเต็มเลยแบ่งไปร้านเราบ้างสินี่ร้านน้องเขาคนเยอะมากเนี่ยแบ่งมาให้พี่มั่งสิคะเนี่ยรองเท้าน้องเขาสวยนะนี่อันนี้เสื้อผ้าเด็กก็มีนะคะนี่เสื้อผ้าเด็กร้านเพื่อนกันร้านเสื้อผ้าเด็กเนาะวัยรุ่นวินเทจต่างๆเนาะสวยๆทั้งนั้นไม่แพงด้วยตอนนี้เขาลดราคานะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านแมสเนาะขายแมสนะคะนี่แปดสิบเก้าบาทนี่ก็จะเป็นเสื้อ นู่นนะคะ เสี่ยดอนยืนอยู่นู่นนะคะ ใครเห็นดอนสายจวดหรือเปล่าเอ่ยเม้นมาหน่อยดอนสายจวดอยู่ตรงไหน ดอนสายจวดไม่ใช่ขายของนะคะดอนสายจวดยืนโม้นะคะดอนสายจวด โอ้นี่ยืนโม้ มีสาวๆอยู่หน้าร้านนี่ดอนสายจวดยืนโม้
เห็นว่าทีมงานเลย
เอาสวัสดีหน่อยเร็วดอนสายจวด
สวัสดีครับ
สวัสดีหน่อย เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหา
วันนี้เพิ่งมีเวลาครับผมเพิ่งตื่นนอนมา
อืม เขาไม่มาขายของเร็วนะคะดอนสายจวด บ่ายเข้ามาค่ะ ร้านนี้ ปล่อยลูกน้องขายเนาะ วิดีโอขาย ก็วิดีโอก็ลูกน้องถ่ายให้นะคะนี่อันนี้กางเกง กางเกงในนี้ขายดีเหมือนกันเนาะ ตัวละร้อยอันนี้เบงเบงอันนี้ของดอนสายจวดหรือเปล่าดอนสายจวดไปมั่วร้านเขานะดอนสายจวดอะ ดอนสายจวดมาคุยกับ เอฟ ซี ดอนสายจวดหน่อยเร็ว มีของกินด้วยนะคะนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่กับข้าวมันไก่เนาะแล้วก็ตู้โคกมีน้ำใกล้กันเลยของกินกับน้ำ โน่นชุดนอนอยู่ไกลๆอันนี้ร้านกระเป๋าตอกนะคะอันนี้เกงวินเทจก็มีเกงยีนเสื้อ อันนี้ร้านเพื่อนนะคะ นี่ร้านเพื่อนขายของต่างชาติขายทุกอย่างเลย มาอุดหนุนกันได้ค่ะมาอุดหนุนกันได้ อ่านี่ร้านกระเป๋านะคะกระเป๋ามีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้น อ่า สำหรับ เอฟ ซี ของดอนสายจวดนะคะ ถ้ามาหามา มาหาดอนสายจวดเลยนะเดี๋ยวดอนสายจวดพาเลาะนะคะ
สวัสดีครับ
ดอนสาย ดอนสายจวดจะพาเลาะไหนถ้าเขามาถ้า เอฟ ซี มา
ผมจะพาเลาะทั่วสวนจตุจักรเลยครับผมพาไปเที่ยวเดินเที่ยวทุกที่ที่เอฟ
เออ
ซี อยากไปครับผม
เลี้ยงข้าวได้ไหมดอนสายจวดเลี้ยงข้าวได้ไหม
จัดไปจัดไป
อ๋อเลี้ยงข้าวด้วยนะคะดอนสายจวดเลี้ยงข้าวด้วยนะ
เนี่ย
นี่ดอนสายจวดขายอะไรคะ
นู่นร้านขายเสื้อนะครับผมร้านเสื้อ
เออร้านเสื้อขายน้ำด้วยไหมขายน้ำด้วยอ่ะ
ใช่
อันนี้ร้านของใครอันนี้ของดอนสายจวดไหมกระเป๋าน้ำร้อนโอ้กระเป๋าน้ำร้อนสวยๆทั้งนั้นเลยของดอนสายจวดเอามามามา
ใช่
เอฟ ซี ใครมาดอนสายจวดให้ฟรีเลยนะกระเป๋าน้ำร้อน ดอนสายจวดแจกกระเป๋าน้ำร้อนฟรีนะคะ อันนี้ถุงเท้าสิบบาทโอ้ยถูกจังเลย
ไม่เข้าแล้วนะขาย
ถูกจังเลยสิบบาทเนี่ย
โฆษณาขายกี่เกงฟาร์ม
โอ้ยขายได้ยังไงสิบบาทเนี่ยสิบบาทเนี่ยฮะ ต้นทุนได้หรือเปล่าสิบบาทเนี่ยอันนี้เบงเบงเนาะเกงเบงเบงร้อยหนึ่งทุกตัวนะคะตอนนี้กำลังฮิตวัยรุ่นเขาใส่กัน อันนี้กางเกงค่ะ จะบอกว่าเป็นกางเกงอะไรเดียว ก็ไม่รู้ว่าใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะตัวละร้อย S M L ตัวละร้อยนะคะ ร้อยเดียวใส่ดีด้วย เดี๋ยวแบบนี้ก็ได้ของผู้ชายแบบนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงป่ะ ตัวละสองร้อยห้าสิบเนาะ มาเลย เอฟ ซี ดอนสายจวดมามาถ้ามานี่แจกกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ อ่ะ ดอนสายจวด
ปิดคลิปเลยนะครับผม
ปิดคลิปหน่อยค่ะ
คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ช่องดอนสายจวดด้วยครับสวัสดีครับ